สวัสดีครับ โอเค คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสรุปสั้นๆนะครับ ก็เป็นบทสรุปของทุกอย่างนะครับ สั้นๆเลยก็คือ SONY ยอมถอยแล้วนะครับ กับประเด็น Helldivers สอง ที่ให้ลิงก์ ไอ ดี คนที่เล่น Steam เนี่ยให้ลิงก์ ไอ ดี กับ พี เอส เอ็น นะครับ SONY ยอมถอยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นทวิตจาก PlayStation นะครับ บอกว่า Helldiver Fan นะครับ แฟนๆเกม Helldiver เราได้ยินเสียง feedback ของพวกคุณแล้วนะครับ ซึ่งอัปเดตประจำวันที่ หก พฤษภาเนี่ย ซึ่งอัปเดตที่มันเป็นอัปเดตที่จะทำให้คุณจำเป็นที่จะต้องลิงก์ Steam กับ พี เอส เอ็น เนี่ย ไม่งั้นวันที่ สามสิบ พฤษภาคุณจะเล่นไม่ได้เนี่ย อัปเดตนี้เราจะไม่ทำแล้วนะครับ will not be moving forward นะครับ เพราะฉะนั้นก็โอเค จะไม่มีอัปเดตที่บังคับให้คุณลิงก์ Steam กับ พี เอส เอ็น แล้วนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเราก็ยังเรียนรู้อยู่ว่าอะไรดีกับผู้เล่น พี ซี นะครับ และ feedback ของพวกคุณมีค่ามากเลยครับผม ขอบคุณมากที่ support Helldivers สอง นะครับ และเราจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ย เราก็จะเอามาอัปเดตให้พวกคุณกันครับผม ก็ตามนั้นครับ พวกเขาก็ไม่ทำแล้วนะครับ กับการบังคับให้คุณลิงก์ Steam กับ พี เอส เอ็น นะครับ โอเค ก็คิดว่าคงสั้นๆเท่านี้แหละกับคลิปนี้นะครับ โอเค น่า น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะ ในประเด็นนี้ครับผม โอเคครับ สั้นๆครับ คลิปนี้ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ